สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย คลิปนี้ช่วงแรกฝากช่วยกันกด Subscribe ใน channel ต้องซุยกันก่อน มุ่งสู่ สี่หมื่น sub ไปด้วยกันกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ ใครที่ยังไม่กดฝากกดด้วย ส่วนใครที่กดแล้วไม่ต้องกดอีกขอบคุณมากๆนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมมีเรื่องราวสุด Exclusive ของโค้ชซิโก้มาฝากแฟนๆ channel ต้องซุยกัน เพราะว่าล่าสุดนะครับผมได้มีโอกาสพูดคุยกับโค้ชซิโก้ผ่านทางรายการฟุตบอลไทยวาไรตี้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับถึงเรื่องราวต่างๆในการที่โค้ชซิโก้เนี่ยคุมทีมฮองอัญญาลายในศึกฟุตบอลวีลีกเวียดนามและผลงานก็ดี ซึ่งก็มีหลายเรื่องมากๆที่เชื่อว่าแฟนคลับโค้ชซิโก้ก็อยากจะรู้นะครับผมก็สรุปประเด็นสำคัญของรายการฟุตบอลไทยวาไรตี้ by สยามสปอร์ตมาให้แฟนๆได้ฟังกันไปดูกันเลยนะครับว่ามีเรื่องอะไรบ้างเรื่องแรกเนี่ยคือเรื่องการที่ฮองอัญญาลายฟอร์มดีอย่างมากในตอนนี้นะครับนำเป็นจ่าฝูงวีลีกเวียดนามชนะต่อเนื่องเกือบจะสิบแมตช์และและโค้ชซิโก้ก็ fever สุดๆได้รับคำชมในเรื่องของแท็กติกต่างๆนะครับผมว่าถามถึงโค้ชซิโก้ว่าเคล็ดลับอะไรที่ทำให้ฮองอันมีฟอร์มการเล่นที่พุ่งกระฉูดโค้ชซิโก้เขาบอกว่านักเตะในทีมฮองอันเนี่ยมุ่งมั่นที่อยากจะพิสูจน์ตัวเองให้แฟนบอลเวียดนามให้เห็นว่าเขาดีพอรวมไปถึงนักฟุตบอลก็เข้าใจแท็กติกวิธีการเล่นของตนเองที่ใส่ลงไป หนึ่งถึงสอง เกมแรกอาจยังไม่เข้าใจมากนักทำให้ผลการแข่งขันออกมาไม่ดีแต่หลังจากนั้นนักเตะเข้าใจโดยฟุตบอลของโค้ชซิโก้เนี่ยจะเน้นการเล่นบอลกับพื้นเป็นหลักพอนักเตะเข้าใจพอได้บอลมาอยู่กับตัวมันก็ทำให้สร้างสรรค์อะไรต่างๆได้มากมายซึ่งนักเตะฮองอันก็ทำได้ดีและต้องยกเครดิตให้กับทุกคนที่ทำงานหนักทำให้ฮองอันฟอร์มดีนะครับเรื่องต่อมาหลายคนก็อยากจะรู้เหมือนกันเพราะช่วงหลังเนี่ยโค้ชซิโก้มีข่าวลืออย่างมากว่าอนาคตอาจจะได้รับโอกาสคุมทีมชาติเวียดนามในเร็วๆนี้แทนที่ของปาร์คฮังซอนะครับโค้ชซิโก้นี่พูดชัดเจนเลยนะครับว่าข่าวนี้เขาไม่รู้และเขาก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลยตอนนี้โค้ชซิโก้เขาโฟกัสอย่างเดียวคือการพาทีมฮองอันฟอร์มดีให้ได้ต่อเนื่องทำตามเป้าหมายให้ได้คือการคว้าแชมป์หรือการไปเล่นฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกถ้าเรื่องอื่นตอนนี้ไม่ได้คิดเลยก็สยบข่าวลือต่างๆเลยนะครับโค้ชซิโก้เขาโฟกัสฮองอันเป็นอันดับแรกส่วนเรื่องทีมชาติเวียดนามผมคิดว่าคงไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนสำหรับโค้ชซิโก้นะครับก็เขาอยู่ฮองอันสัญญาเขาสองปีนี่คือเป้าหมายของโค้ชซิโก้ในการทำทีมฮองอันเนี่ยปีแรกอ่ะคืออยากพาทีมกลับมาอยู่ใน top ของวีลีกจากนั้นก็ไปเล่นฟุตบอลเอเชียรวมถึงคว้าถ้วยแชมป์ต่างๆปรากฏว่าตั้งแต่ปีแรกที่เข้ามาเนี่ยทีมกลับไปอยู่ top และเหลือแค่เป็นแชมป์ซึ่งตอนนี้กำลังเดินทางไปนะครับสำหรับโค้ชซิโก้แล้วก็ฮองอันยาลายอีกเรื่องก็คือ โค้ชซิโก้เขาบอกว่าถึงแม้นักเตะในทีมฮองอันเนี่ยจะมีดีกรีทีมชาติเวียดนามทั้งนั้นและเป็นถึงขั้นซูเปอร์สตาร์ระดับประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นเลืองซุงเชืองหรือเหงียนคองเฟืองผมก็ถามว่าแล้วนักเตะเหล่านี้เนี่ยมีอีโก้ไหมเพราะว่าเขาเป็นซูเปอร์สตาร์โค้ชซิโก้เขาบอกว่าทุกคนในทีมฮองอันยาลายเนี่ยไม่มีใครมีอีโก้แถมยังคุมง่ายมากๆสำหรับนักเตะซูเปอร์สตาร์ของทีมชาติเวียดนามทุกคนพร้อมรับฟังอีกอย่างนักเตะฮองอันชุดนี้อยู่ด้วยกันตั้งแต่อายุ สิบสอง และเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่เด็กๆซึ่งนักเตะในทีมฮองอันยาลายนะครับพูดอังกฤษได้ถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ภาษาฟุตบอลเข้าใจกันง่ายมากๆในการสื่อสารนักเตะฮองอันชุดนี้อนาคตไกลจริงๆแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเจเนอเรชันใหม่นะครับโค้ชซิโก้ยังกล่าวถึงเหงียนคองเฟืองที่เขาเรียกกันเมสซี่เวียดนามที่แฟนบอลชาวไทยรู้จักกันเป็นอย่างดีและเขาก็กลับมาอยู่ในผลงานที่ดีในยุคของโค้ชซิโก้ยิงประตูได้ต่อเนื่องที่ทีมฮองอันนะครับโค้ชซิโก้เขาบอกว่าเหงียนคองเฟืองเนี่ยเป็นนักเตะที่มุ่งมั่นและเป็นนักฟุตบอลที่ทีมฮองอันยาลายเนี่ยประธานสโมสรรักมากๆเขาบอกว่าเคยมีทีมอย่างโฮจิมินห์หรืออะไรสักทีมเนี่ยแหละตอนนั้นผมได้ยินไม่ถนัดว่าโค้ชซิโก้เขาพูดถึงทีมอะไรบ้างที่มาขอซื้อตัวเหงียนคองเฟืองนะครับด้วยราคาตีเป็นเงินไทยประมาณหกสิบล้านบาท ซึ่งถือว่ามหาศาลมากๆแต่ฮองอันประกาศไม่ขายแล้วก็เขาบอกว่าเหงียนคองเฟืองเนี่ยเป็นนักเตะที่ทีมจะปั้น ไปอนาคตแล้วก็เป็นนักเตะที่น่ารักมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองตลอดนิสัยของเขาต่างกับบุคลิกที่เห็นนะครับและโค้ชซิโก้เขาบอกว่านักเตะฮองอันทุกคนเนี่ยไม่ได้มีไว้ขายนะครับประธานสโมสรเขารักและให้ทุกคนอยู่ในทีมต่อแต่ถ้าใครจะย้ายก็จะไปด้วยสัญญายืมตัวและอนาคตก็ต้องกลับมาอยู่กับฮองอันยาลายรวมไปถึงนักเตะฮองอันแต่ละคนเนี่ยค่าเหนื่อยอยู่ในระดับที่สูงของประเทศเลยก็ว่าได้เรียกได้ว่ามูลค่าทีมฮองอันเนี่ยมหาศาลมากๆในวีลีกเวียดนามนะครับคือโค้ชซิโก้พูดถึงเรื่องนี้ผมก็ค่อนข้างอึ้งนะเพราะว่า เหงียนคองเฟืองหกสิบล้านน่ะฮองอันไม่ปล่อยอ่ะแต่ต้องยอมแล้วว่าประธานสโมสรฮองอันยาลายอ่ะโอ้โหเขาเงินถุงเงินถังจริงนะแล้วก็เรียกได้ว่าคลั่งไคล้ฟุตบอลสุดๆนักเตะชุดนี้เขาปั้นมาตั้งแต่เด็กๆนะครับเขารักและเขาผูกพันแล้วผมก็เชื่อว่าเป็นเหตุผลที่เขาไม่ปล่อยนักเตะที่ปั้นมาแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นโอ้ใครจะซื้อเหงียนคองเฟืองนี่ยากมากๆนะถึงแม้จะมีค่าตัวสูงขนาดไหนนะครับเพราะฮองอันประกาศแล้วว่าไม่ขายนะ นอกจากนี้ครับโค้ชซิโก้ยังบอกว่าตอนแรกเนี่ยวางแผนว่าในช่วงปลายปีนี้ครับช่วงที่วีลีกปิดฤดูกาลเนี่ยถ้าสถานการณ์ต่างๆกลับมาเป็นปกติเนี่ยเขาจะพาทีมฮองอัญญาลายครับมาเข้าแคมป์เก็บตัว สิบห้า วันที่เมืองไทยและจะมีการอุ่นเครื่องกับสโมสรไทยลีก ซึ่งเรื่องนี้ ผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะผมเป็นคนถามไปนะครับถ้าเกิดฮองอัญญาลายมาเก็บตัวที่เมืองไทยได้จริงๆสถานการณ์ตอนนั้นที่เมืองไทยกลับมาเป็นปกติเนี่ยเชื่อว่าแฟนบอลจะรอต้อนรับเยอะแน่ๆและอยากเห็นทีมฮองอันครับเจอสโมสรไทยลีกทีมไหนก็ได้นะครับในเกมอุ่นเครื่องไม่ว่าจะเป็นเมืองทองบุรีรัมย์ท่าเรือ บี จี หรือแบงคอกถ้าจัดทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่องและมีการถ่ายทอดสดผมการันตีว่ายอดคนดูกระจุยกระจายแน่ๆนะครับและอยากจะเห็นว่าจะสู้กันได้สนุกขนาดไหนอยากเห็นมากๆนะครับแต่ต้องดูว่าสถานการณ์ตอนนั้นจะปกติหรือเปล่านะเอาแฟนบอลก็รอติดตามอันนี้โค้ชซิโก้พูดมานะครับถ้าได้มาจริงๆนะคิดดูครับฮองอัญญาลายอุ่นเครื่องกับเมืองทองโอ้โห น่าดูหรืออุ่นเครื่องกับ บี จี อย่างนี้เหงียนคองเฟืองเรื่องซุงเชืองเจอกับทั้งฝั่งวิกเตอร์คาโดโซอังเดสตุนเยสหรือฟันดี้จะผ่านได้หรือเปล่าอันนี้น่าดูจริงๆนะครับ ส่วนโอกาสที่จะคว้านักเตะไทยมาเล่นที่ฮองอันเนี่ยโค้ชซิโก้บอกเป็นเรื่องของอนาคตตนเองเนี่ยไม่สามารถตอบได้นะตอนนี้ ส่วนจะได้เห็นนักเตะฮองอันไปเล่นฟุตบอลไทยลีกหรือเปล่าโค้ชซิโก้เขาก็บอกว่าน่าจะยากเพราะตอนนี้สโมสรเนี่ยกำลังตั้งเป้าหมายใหญ่เพื่อประสบความสำเร็จแต่เชื่อว่านักเตะหลายๆคนของฮองอัญญาลายเนี่ยสามารถเล่นไทยลีกได้แน่ๆนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญที่น่าสนใจของโค้ชซิโก้ที่ผมสรุปมาให้ฟังคร่าวๆนะครับถ้าใครอยากฟังบทสัมภาษณ์เต็มๆของโค้ชซิโก้เนี่ยเข้าไปฟังกันได้ที่รายการฟุตบอลไทยวาไรตี้วันศุกร์ที่ สามสิบ เมษายนทาง YouTube สยามสปอร์ตหรือ Facebook สยามสปอร์ตฟุตบอลสยามนะครับวันนั้นผมเป็นพิธีกรกับนันนงด้วยสนุกมากๆคือการได้คุยกับโค้ชซิโก้เนี่ยทุกครั้งเลยนะครับผมรู้สึกว่าเขาเป็นโค้ชที่สัมภาษณ์ดีจริงๆและทัศนคติดีมากๆนะครับ ผมว่าตอนนี้โค้ชซิโก้เขาเป็นเหมือนสะพานเชื่อมฟุตบอลเวียดนามกับไทยมาหากันนะเขาบอกว่าอยากเห็นไทยและเวียดนามเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายให้ได้ในคัดบอลโลกแล้วก็มีอีกหลายประเด็นมากๆเขาพูดตามความจริงในหลายเรื่องนะครับทำให้แฟนบอลฟังสนุกจริงๆนะบอกเลยว่าโค้ชซิโก้เขาเป็นคนที่เก่งมากในทุกเรื่องไม่แปลกใจนะครับที่ชื่อเสียงของเขาจะติดลมบนนะทั้งที่ไทยแล้วก็เวียดนามจากนี้ก็ดูกันว่าเขาจะพาฮองอัญญาลายเนี่ยไปถึงเป้าหมายได้สำเร็จหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของโค้ชซิโก้เป็นอีกหนึ่งคลิปที่มาพูดคุยกันหวังว่าแฟนๆจะชอบนะครับเพราะทุกเรื่องที่ผมพูดมาเนี่ยก็ผ่านการคุยกับโค้ชซิโก้มาโดยตรงเลยครับถ้าชอบก็คอมเมนต์เข้ามากันได้ในเรื่องของโค้ชซิโก้ครับมาต่อกันที่ในช่วงที่ไทยลีกปิดฤดูกาลนะครับมีนักเตะหนึ่งคนที่เรียกได้ว่าหาความรู้เข้ามาใส่ตัวนะครับก็คือวรชิตคณิตศรีบำเพ็ญนะครับมิดฟิลด์จอมแกร่งของชลบุรี เอฟ ซี โดยเจ้ายิมเนี่ยเขาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับในช่วงไทยลีกปิดฤดูกาลก่อนจะเข้าแคมป์เก็บตัวทีมชาติไทยเนี่ยเขาได้เข้าอบรมหลักสูตรพื้นฐานการเป็นโค้ช เอฟ เอ Thailand Introductory Course นะครับซึ่งทางฝั่งของวรชิตเนี่ยก็เรียนจบพร้อมรับมอบประกาศนียบัตรเป็นที่เรียบร้อย วรชิตนะครับเขาได้เผยถึงการอบรมโค้ชด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ปี ด้วยวัยที่เขาเป็นนักฟุตบอลที่กำลังจะขึ้นมาเต็มตัวแบบเป็นตัวหลักของชลบุรี เอฟ ซี นะครับหลายคนก็แปลกใจว่าวรชิตเนี่ยจะไปอบรมทำไมหรือจะเลิกเล่นแล้วเหรออันนี้ไม่ใช่นะครับเพราะวรชิตเขาเผยถึงการเข้าอบรมโค้ชเขาบอกว่าถึงแม้เขาเองเนี่ยอายุจะแค่ ยี่สิบสี่ ปีและตอนนี้ยังเป็นนักฟุตบอลอยู่แต่เขามองว่าอนาคตไม่มีอะไรแน่นอนและช่วงนี้เขาก็ว่างด้วยก็อยากมารู้อะไรที่ไม่เคยรู้สมัยเด็กเขาอาจจะยังไม่รู้ในศาสตร์ฟุตบอลมากพอแต่พอมาเรียนก็ได้รู้รายละเอียดมากขึ้นวรชิตนะครับเขายังบอกอีกว่าเพราะรายละเอียดบางอย่างเกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ยเขาอาจจะขาดความรู้ไปจึงทำให้บางอย่างเขาก็ไม่เข้าใจแต่พอได้มาอบรมและเรียนรู้เกี่ยวกับการเป็นโค้ชสิ่งนี้เนี่ยมันทำให้เขาสามารถไปสอนน้องๆในทีมได้และเขาก็เอารายละเอียดที่เขาเรียนรู้มามาพัฒนาตัวเองเพราะรายละเอียดส่วนลึกของฟุตบอลเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเป็นนักฟุตบอลอาชีพนะครับไปไปมาๆเนี่ยผมชอบบทสัมภาษณ์นี้ของวรชิตนะมันบ่งบอกว่าเขาโตขึ้นจริงๆนะครับอย่างคำพูดว่าการมาเรียนโค้ชเนี่ยทำให้รู้ศาสตร์ฟุตบอลที่ไม่เคยรู้มากขึ้นและจะเอาไปใช้ในสนามฟุตบอล รวมถึงคำพูดที่ว่าจะเอาความรู้ไปสอนน้องๆในทีมอันนี้ผมชอบนะครับเพราะตอนนี้อย่างที่ทราบว่าวรชิตเนี่ยเขาไม่ใช่เยาวชนเขาไม่ใช่ดาวรุ่งแล้วนะครับเขาก้าวมาเป็นนักเตะวัยรุ่นเป็นรุ่นพี่ของนักเตะเยาวชนของชลบุรีอีกหลายๆคนก็อย่างที่ทราบว่าชลบุรีเนี่ยนักเตะดาวรุ่งเพียบนะครับไม่ว่าจะเป็นฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ชานรงค์ซึ่งวรชิตการที่เป็นรุ่นพี่เนี่ยก็ต้องคอยสอนน้องๆจะฟังอย่างเดียวเหมือนตอนเยาวชนไม่ได้แล้วนะครับ ไม่แน่นะครับเนี่ยจะเป็นอีกก้าวสำคัญของวรชิตที่ทำให้เขาโตขึ้นและก้าวขึ้นเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวเพราะตอนนี้กระแสของวรชิตกำลังถูกชลบุรีดันขึ้นแบบเต็มที่นะครับแล้วก็ทีมเนี่ยก็ประกาศไม่ขายโค้ชเตี้ยก็บอกว่าวรชิตเนี่ยสุดยอดแน่นอนเมื่อเล่นคู่กับกิริคันยุคมันแน่ๆก็หวังว่าในอนาคตจะได้เห็นวรชิตนะครับก้าวขึ้นเป็นแข้งดังเป็นตัวหลัก ทีมชาติไทยแบบเต็มตัวก็รอดูแล้วกันว่าวรชิตจะก้าวไปถึงตรงนั้นได้หรือเปล่าครับ ขยับไปดูการท่าเรือกันหน่อยนะครับล่าสุดก็ได้เผยโฉมชุดแข่งขันใหม่ภายใต้แบรนด์อาริที่จะใช้ลุยศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแบ่งกลุ่มที่จะฟาดแข้งในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับต้องขอขอบคุณอาริอย่างมากที่ส่งมาให้ผมต้องภานุวัฒน์สัมผัสต้องบอกว่าเสื้อตัวจริงเนี่ยสวยมากๆนะครับไม่เชื่อดูรูปที่ผมใส่เลยใครใส่ก็เท่นะครับไปอุดหนุนกันได้นะโดยการท่าเรือเนี่ยเขาเปิดตัวชุดใหม่ ก็เป็นอาริที่รับผลิตนะครับ ชุดสีหลักของชุดเหย้าเนี่ยเขาใช้สีแสดน้ำเงินนะครับส่วนชุดเยือนใช้เหลืองทองโดยได้แรงบันดาลใจจากธงตราหมากรุกซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะที่ถูกบิดให้เป็นกราฟิกแบบเท่ๆสร้างความแปลกใหม่นะครับโดดเด่นและสะดุดตารวมถึงธงไตรลงหลังคอเสื้อที่ถูกออกแบบเป็นพิเศษนะครับหนุนด้วยสมอเรือและโล่จากตาสโมสรการท่าเรือนะครับขณะที่การตัดเย็บเนี่ยให้สอดรับกับการเคลื่อนไหว ที่คล่องแคล่วสวมใส่สบายระบายเหงื่อและความร้อนได้ดีมีน้ำหนักเบานะครับโดยเปิดจำหน่ายแล้วนะครับที่ร้านอาลีฟุตบอลทุกสาขาและช่องทางออนไลน์ อาลีฟุตบอลสโตร์ ดอท คอม ไปอุดหนุนกันได้นะครับสวยมากจริงๆผมได้ใส่แล้วต้องบอกว่าเท่มากใส่สบายสุดๆนะครับเป็นแบบแปลกใหม่เลยผมชอบลายตาหมากรุกนะทั้งสีแสดหรือสีเหลืองอะสวยหมดนะครับ แล้วก็ดูดิผู้ชายใส่ก็เท่ใช่ไหมผมใส่ยังเท่เลยส่วนผู้หญิงใส่ไม่ต้องพูดถึงสวยมากๆและเท่มากๆครับ ดูมาดามแป้งครับประธานสโมสรการท่าเรือที่ใส่โอ้โหทั้งชุดเหย้าและชุดเยือนใส่ชุดไหนก็สวยและก็เท่นะครับไปจับจองกันได้นะครับที่อาลิทุกสาขาเลยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องสำหรับการท่าเรือก็เดี๋ยวจะมีโปรแกรมฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League นะครับรอบแบ่งกลุ่มโดยท่าเรือเนี่ยอยู่กลุ่ม J นะครับร่วมกับกวางโจว เอฟ ซี จากจีนคิดฉีจากฮ่องกงและรอผู้ชนะรอบเพลย์ออฟนะครับระหว่างเซเรโซเมลเบิร์นรอติดตาม ขณะที่โปรแกรมต่างๆเดี๋ยวก็จะออกมาติดตามกันให้ดีนะครับสำหรับการท่าเรือแต่เชื่อว่าเสื้อชุดนี้เนี่ยแฟนบอลการท่าเรือน่าจะเข้าไปจับจองกันเยอะมากๆแน่นอนเพราะว่าสวยแล้วก็แปลกใหม่เพราะการท่าเรือเนี่ย กับการใช้แบรนด์อาลิเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ใหม่เหมือนกันนะครับและปรากฏว่าก็ออกแบบมาได้แบบโดนใจวัยรุ่นโดนใจแฟนบอลสิงห์เจ้าท่าจริงๆก็ไปจับจองกันได้นะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกการรับชมและอย่าลืมนะครับช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ใน Channel ต้องซุยมุ่งสู่ สี่หมื่น ซับไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมอ่านหมดอาจจะยังไม่ได้ตอบขออภัยช่วงนี้พอดีกำลังยุ่งๆกับการทำสตูใหม่ก็ฝากติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ